ได้มา ใครสะดวกได้ มากดดัน
เบนจาแนวร่วมธรรมศาสตร์นำทีมม็อบตะเพิดรถคฝ.ออกนอกศาล นางสาวเบนจา อะปัญแกนนำแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมที่ยังคงนำผู้ชุมนุมหน้าศาลอาญาประกาศว่าได้ข่าวว่าตำรวจควบคุมฝูงชนกำลังมาดังนั้นแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมขอประกาศระดมมวลชนยืนยันว่าเราจะปักหลักอยู่ที่นี่จนกว่าเพื่อนเราจะได้รับการประกันตัวแต่ถ้าอยากให้เราออกก็เอาคฝ.มาเอาตัวเราไประหว่างนั้นไม่นานมีรถตำรวจคฝ.เข้ามาในบริเวณศาลจำนวน3คันผู้ชุมนุมได้เดินไปล้อมกดดันให้รถคฝ.ออกจากบริเวณศาลจนในที่สุดตำรวจคฝ.ได้ถอยรถออกไปทั้งหมดในเวลา 16:30 น.ไทยนิวเอเชียรายงาน